วันนี้จะมาพูดถึงตัว AVR หรือบางท่านเรียกว่า AV Receiver นะครับของ NAD รุ่น T778 ตัวนี้เป็นตัว AVR ตัวใหม่ล่าสุดของทาง NAD วันนี้ลองมาติดตามกันดูว่า AVR ตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ ตัว AV Receiver หรือว่าตัว AVR ของ NAD รุ่นล่าสุดก็คือรุ่น T778 สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ NAD อย่างกับผมอยู่แล้ว ก็คงจะสนใจ AVR ตัวนี้ว่ามีอะไรที่มัน โดดเด่นบ้าง วันนี้ผมจะพาไปดูกันครับสำหรับตัว NAD T778 ตัวนี้ เป็นตัว AVR ที่เป็น flagship ของทาง NAD โดยที่มีลักษณะเด่นนะครับ อย่างแรกก็คือ รูปร่างหน้าตาที่สวยงาม ก็จะมีปุ่มปรับอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีจอ panel ที่ สามารถควบคุมได้จากหน้าจอเลยขนาดใหญ่ มีสีสวยด้วย ผมลองดูแล้วชอบเลยนะครับ คือบางทีไม่ต้องเปิดทีวีก็สามารถ control ได้จากหน้าจอได้เลย หรือบางคนไม่ชอบใช้ตัวรีโมทก็สามารถควบคุมได้จากหน้าจอได้เลย สิ่งที่โดดเด่นต่อมาสำหรับของ NAD ตัวนี้ก็คือว่า เห็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ น้ำหนักไม่เยอะแค่ 12 กิโล แต่ว่า Amplifier เขาเนี่ยมีพลังสูงมากนะครับ โดยที่ NAD บอกว่าใช้ตัวเป็น Hybrid Digital Amplifier มีกำลังขับสูงสุด 140 วัตต์ แล้วก็ถ้าเปิด 9 Channel พร้อมกัน แล้วก็ เปิดแบบ Full Band สามารถให้พลังได้สูงถึง 85 วัตต์ ถ้าเกิดเปิดพร้อมกัน 9 Channel ซึ่งวัตต์ของ NAD นี่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นวัตต์ที่เต็มๆ ใครที่เคยลองใช้ NAD หรือว่าใช้อุปกรณ์ที่เป็นของ NAD อยู่จะรู้ว่า วัตต์ของเขาเนี่ยมาเต็มที่สามารถขับลำโพงได้มากมายนะครับ โดยที่ไม่เกี่ยงเลย อย่างตัวนี้ผมลองทดสอบใช้ขับลำโพง NHT คลาสสิก3ก็ขับได้สบาย หลุดตู้ได้สบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็ถือว่า NAD ทำตรงนี้มาได้ดีมากนะครับ สำหรับระบบเสียงที่รองรับของตัว NAD ตัวนี้รองรับระบบเสียง Dolby Atmos 7.2.4 นะครับ โดยที่ถ้าจะใช้ให้ครบ 7.2.4 เนี่ยก็ต้องมีแอมเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าตัว Amplifier เนี่ยที่อยู่ในตัวเนี้ยก็จะอยู่ที่ 7.2.2 นะครับ แล้วก็รองรับ ระบบที่เป็น 4K ตอนนี้นะครับ และในอนาคตเขาจะมีสล็อตด้านหลังอยู่ที่เป็นเรียกว่า MDC สามารถเพิ่มตัวบอร์ดเข้าไปภายหลังได้ ตัว AVR ตัวนี้ไม่ล้าสมัย ในอนาคตถ้ามีระบบภาพระบบเสียงที่ต้องการอัปเกรดก็สามารถใช้ไขควงเปิดออกมา แล้วก็ใส่บอร์ดเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องส่งตัวเครื่องกลับไปกลับมาที่บริษัทนะครับ เราสามารถทำได้เองได้นะครับ จุดเด่นอีกอย่างก็คือว่าระบบที่ใช้ปรับเสียงก็จะมีระบบ Dirac มาให้ในเครื่องเลยนะครับ สามารถทำได้เองได้ง่ายดายมีไมโครโฟนมาให้เสียบไมค์แล้วก็ใช้มือถือในการ control ต่างๆ แล้วก็ในการปรับเสียงต่างๆ ไม่นานครับประมาณไม่ถึง 20-30 นาทีก็ ทำให้เสียงเนี่ยเข้ากับห้องของเรา แล้วก็ฟังออกมาเนี่ยเสียงดีทีเดียวนะครับ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของตัว NAD ตัวนี้ก็คือว่ามีระบบ Network Streaming ที่เรียกว่า BluOS สามารถเปิดฟังตัววิทยุที่เป็น internet radio หรือว่า Music Streaming ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของ Tidal Spotify หรือว่าของ Napster มากมายนะครับ สถานีวิทยุก็มีเป็นหลายพันสถานีเรียกได้ว่า มีเยอะมาก ผมลองเล่นดูเนี่ยมีเพลงทุกแนวของสถานีไทยก็มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเสียงที่ออกมาเนี่ยเป็นเสียง เพลงที่ออกมาในแนวของ musical ของ NAD เลยนะครับ ใครที่ชอบแนวเสียงอย่างนี้เนี่ย เอาตัวนี้ไปแล้วก็เปิดง่ายๆ ก็คือแค่กดปุ่ม แล้วก็เลือกเพลงในโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถฟังเพลงได้สบายแล้วและยังสามารถต่อเข้าไปถึงโซนที่ 2 มีรีโมทอีกตัวหนึ่งเนี่ยควบคุมในโซนที่ 2 ได้อย่างง่ายดายอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่ผมชอบมากสำหรับตัว NAD ตัวนี้ ก็หลังจากผมทำการทดสอบได้ร่วมเดือนนะครับ โดยที่ผมทดสอบทั้งต่อกับลำโพงในระบบ 5.1 7.1 แล้วก็ในระบบเต็มที่ก็คือว่า 7.2.4 นะครับ เพื่อที่จะดูระบบเสียงที่ออกมาในตัว AVR ตัวนี้ อย่างแรกที่ต้องชมก็คือว่าน้ำเสียงที่ออกมาเนี่ยเป็นน้ำเสียงที่น่าฟังนะครับ สามารถฟังได้นาน โดยเฉพาะเปิดพวกเพลงพวกคอนเสิร์ตเนี่ยถือว่าเข้าทางสำหรับ AVR ตัวนี้เลยนะครับ และผมก็ได้ทดลองเปิดกับหนังที่แรงๆ อย่างเช่นเรื่องจอห์นวิกที่มีเสียงปืนเสียงระเบิดมากมายเนี่ยเอาอยู่สบายเลยครับ เรียกได้ว่า ไม่มีอาการเป๋หรือว่าขับไม่ไหวอย่างไรนะครับผมเสียงเนี่ยขึ้นไปอยู่กลางจอแล้วก็มีน้ำเสียงของเบสเนี่ยที่กระแทกแล้วก็มีเบสที่ใหญ่น้ำเสียงสเกลเสียงที่ใหญ่นะครับ แล้วเสียงหลุดตู้ได้ดีมากเพราะว่าตัวแอมที่อยู่ในตัวเนี่ยเป็นแอมที่พลังสูงนะครับร่วมกับการใช้ตัว Dirac ในการปรับยิ่งทำให้คุณภาพเสียงนี่ดีขึ้นมาอีกนะครับ สรุปแล้วผมว่าตัว AVR ตัวนี้เหมาะสำหรับใครที่ต้องการตัว AVR คุณภาพสูงในราคาที่สามารถเอื้อมถึง และมีลูกเล่นให้เล่นมากมาย มีระบบฟังเพลงของ BluOS ที่ control ได้จากตัวมือถือนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายติดตั้งสะดวกสำหรับตัว AVR ตัวนี้เรียกได้ว่าถูกใจแน่นอนครับ ผมแนะนำเลย สำหรับ การรีวิววันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับทางบริษัทโคไนท์ที่ส่งตัว AVR ตัวนี้มาให้ทดสอบนะครับ ก็ใครสนใจสามารถติดตามอ่านรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของทาง Audiophile Videophile ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ